สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาดูทีมงานของบุญรอดครับกับเจ้า PC 130อ่ะ แต่งบ่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ลงมาเอาชั้น2ครับเดี๋ยวคอยดูว่า จะขึ้นไหวกันไหม นี่โอ้โหเสียเต้ยเอาลูกรังโรยหน้าอย่างดีเลยทำทางขึ้นครับ หกล้อก็เริ่มมาจอดกันแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ดูว่าจะลั่นไหม จะขึ้นกันไหวไหม กับบ่อบัวของทีมงานบุญรอดฮะ นี่ก็ใกล้เวลาจะเลิกงานแล้วเย็นแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทดลองก่อน ว่าทางขึ้นไหวไหม บ่อลูกนี้ความลึกนี่ เจ้าของไม่อั้นเหมือนกันนะ แต่ทำเป็น3บ่อที่คุยให้ฟังแต่ที่แรก เดี๋ยวเซเตอร์จะไปเริ่มจากมุมไหนจะถากระดับให้มันต่ำลงหน่อยหรือยังไงเดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะฮะ นี่ตรงนี้ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ อย่าปล่อยไปนานๆเรื่อยๆนี่รับรองโอ้โห ได้ลั่นกันมาแน่นอนฮะ ขี้โคลนขี้เคินตรงนี้ เดี๋ยวก็จะหาย ไปในภายในพริบตาครับ เดี๋ยวคอยดูครับว่าจะทำยังไงเข้าไปเอาบ่อแรกมันมีหมด3บ่อเนาะบ่อที่1 2 3ไล่มาเลยครับบ่อเล็กจนถึงบ่อใหญ่ เล็กกลางแล้วมาใหญ่ฮะ เนี่ย แต่นี่มันเย็นแล้ว เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยเข้าไปเอาข้างในออกมาฮะ กว่าจะเข้าไปข้างในก็ต้องแต่งทางอีกเสียเวลาตักก่อนมันจะเย็นแล้ว เดี๋ยวมาดูอ้าว บังลุยอีกแล้ว บังลุยนี่ชอบเปิด เป็นคนแรกเป็นประจำเลย ตอนเช้าก็เหมือนกันนี่มา ลงชั้นล่างนี่ก็คันแรกอีกแหละ แสดงว่าชอบเปิดของซิงหรือเปล่า อันนี้บุญรอดก็เซลไปนะ เห็นป่ะ สังเกตไหมบุญตื่นเช้ามานี่บางลุยเนี่ยเจ้าแรกเลย นี่ลงชั้น2นี่ก็เจ้าแรกอีกแล้วเหมือนกันอ่ะ แต่ก็นี่แหละประสบการณ์เห็นไหม เอารถเปล่าย่ำก่อนครับรถเปล่าย่ำก่อน นี่บางลุยเอารถเปล่าย่ำก่อนนะ เดี๋ยวได้ดูล็อกกี้ทีมงานบุญรอด ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เสียดายซีมาคุเตะเพิ่งทำท่อมา เป็นลั่นอยู่งานหลวงหัวหน้าโจ้ย อ่ะผมพอมองดูแล้วมันมีลูกยางอยู่แต่ลูกรังไม่มากเท่าไหร่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผสมผสเอาถอยไปถอยไป ถอยมาถอยมา อ่ะมันจะเย็นแล้วตักตรงนี้ก่อนทดลองทางขึ้นก่อน ยังถอยไม่ได้เหลี่ยมยังถอยไม่ได้เหลี่ยม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังถอยไม่ได้เหลี่ยม ได้เหลี่ยมแล้ว นี่แค่เริ่มต้นนะ รับรองบ่อนี้เนี่ยจะลากยาวแน่ เดี๋ยวเราคอยดู ไอ้นี่ก็จะเอาแบบดินผสมลูกรังไปก่อนครับ มันก็มีคนสั่งอยู่ฮะดินผสมลูกรัง แต่งขอบแต่งปากไว้เรียบร้อยแล้วเสียเต้ยเรา ลูกรังมีฮะแต่ปริมาณลูกรังมันน้อย แล้วก็เป็นเม็ดใหญ่ด้วย ผมก็เลยว่าโอ้ยไม่เอาหรอก ไม่เอาไปสต็อกอยู่บ้านครับ ตักขายไปเลย นี่ลูกรังเม็ดก้อนใหญ่ๆเลยนะก้อนเท่ากับหัวนิ้วโป้งนี่แหละ รถหกล้อยังไม่เข้ามาอ๋อมาแล้วนู่น น้องนัดเราจอดอยู่นู่นครับ วันนี้ก็คงวิ่ง5 คันเหมือนเดิมอ้าวเต็มแล้วบังลุยไหวไหมดูดิ ฮึบหมดแรงหมดแรงหมดแรงทางยังไม่อยู่ตัวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมันก็อยู่ใจเย็นๆ อ้าว เริ่มใหม่ อึบอึบโอ้โหเกือบขาดใจ อ่ะผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวมันก็อยู่ตัว จะไม่ให้อยู่ได้ไงมันจะไปไหนล่ะมันก็อยู่นี่แหละ เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อนตัวไหนยุบบอกเรามีดินลูกรังใส่อยู่แล้ว อ่ะคิวต่อไปครับหัวหน้าวายหัวหน้าวาย โอ้ เสียเตยจะล้วงเอาลึกเลยเหรอ หรือว่าล้วงให้มันได้ระดับ พื้นน้ำนั่นก่อน สงสัยจะเอาระดับพื้นน้ำนั่นก่อนครับ โอ้โห ลูกรางก้อนใหญ่ๆ มันขึ้นจ้อๆครับแต่ถ้าเราถอยหลังมาอีกสักหน่อยก็จะขึ้นสบาย อ่ะ น่าจะเป็นมุกกีสุดท้ายแล้วนะเอาละครับ เรามาดูคุณหน้าวายจะไหวไหม ปุ๊บ โอ้โอ้ไหวไหมไหวฮะไหวโอ้โห สบายสบายอยู่แล้ว อ่ะเสียเต้ยมองไม่เห็นเสียเต้ยมองไม่เห็นหักตรงมุมนั้นออกสักหน่อย อ่ะคิวต่อไปครับ คันของเสียน้อยขับโดยเสียทูลครับ เอาเรามาดูมุมนี้บ้างครับ มาดูมุมนี้บ้างด้านนี้บ้างหลังจากดูด้านนู้นไปแล้ว นี่ได้เห็นกันชัดๆ โอ้โหหิน แม่ลัง ก้อนเท่าหัวนิ้วโป้นี่ เม็ดใหญ่ๆทางนั้นเอาไปทำถนนก็ดีนะ นี่โอ้เสียงดิเสียงมีแต่ลูกรังทั้งนั้นเลยฮะ อ่ะในคันนี้เป็นคันที่3ครับ ยังไม่ชันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยอ่ะให้อีกสักวันสองวันเถอะ รับรองลั่นมาจากนู่นแน่บ่ออยู่นู่นนะ3 บ่อครับ ก็เพิ่งเคยขุดนี่แหละบ่อติดกัน3 บ่อ ติดกันเลยนะประเภทที่ติดกันเลยนะไม่ใช่เว้นระยะนะ ถ้าเว้นระยะนะเคยเจอมาแล้วแต่ประเภทติดแบบเนี้ย3 บ่อบุญรอดก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละฮะ อ่ะ โอ้โหเสียงนี่ดังกระทบกับ กระบะ ดังพลูดเลยฮะ อ่ะ คันเสียน้อยนี่ก็วนท่อมาเหมือนกันนะ แปดไหม ไม่เหยียบครับผลไม่เหยียบก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ไม่เหยียบกะว่าจะเหยียบตรงตอนขึ้น ถอยไปถอยไป รถเสียน้อยแรงจะตายอ้าวเหยียบหน่อย นี่ แหมฮะ ต้องเหยียบครับ ให้ทางมันอยู่ตัวก่อน พออยู่ตัวแน่นปุ๊บทีนี้ก็ค่อยไต่ขึ้นมาได้ช่วงแรกๆต้องเหยียบก่อนเอาคิวต่อไปน้องนัทครับน้องนัทนี่ก็ท่อวนเหมือนกัน โอ้โห ทำไปทำมานี่หนาเหมือนกันนะ หนาประมาณเกือบเมตรได้เลยนะลูกรังเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวว่ามันก้อนใหญ่เกินไปแค่นั้นเองฮะ นี่ โอ้โหลูกรังล้วนๆไม่เป็นไรครับ นี่ไม่ได้เอาไปลงไหนนะ หลวงพ่อสั่งฮะหลวงพ่ออยากได้ลูกรังฮะ เอาไปลงวัดครับ จะได้สวยๆฮะ เดี๋ยวเอาผสมไปจะว่าเอาอันนี้แหละล้วนๆเลยลูกรังล้วนๆเลยฮะ อย่ากระพริบตานะเดี๋ยวเราคอยดูน้องนัดเรา ลั่นไหมน้องเอ้ย นี่ มันต้องเหยียบอย่างนี้ดิ นี่ อึบอึบโอ้โห เกือบจะขึ้นไม่ไหวมันต้องเหยียบทรงตั้งแต่ที่แรกครับ นี่ก็เหลือคันบักต่อซูโม่เป็นคันสุดท้าย น่าจะขึ้นไหวอยู่หรอกเพราะว่าขึ้นไปแล้ว4คันไม่มีปัญหามีแต่บังลุยคันแรกที่ว่าต้องขึ้น2รอบกว่าจะขึ้นได้ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้เห็นการลงชั้น2ของบ่อบัวบุญรอดแล้ว เดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ